สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ช่างต้นมาติดตั้งชุดดันหน้า ของคูโบต้ารุ่น L4708 นะครับ นี่จะเป็นโฉมแรกนะครับ เป็น L4708 โฉมแรกนะครับ นานละลูกค้าก็ หาโอกาสติดตั้งใบดันนะครับ ได้เวลา ครับช่างต้นก็มาติดตั้งให้นะครับ ติดตั้งขึ้นโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว เหลือ เข้าระบบ นะครับ L4708 เอาระบบประกอบทดสอบครับ อันนี้มาติดตั้งที่ ตำบลองครักษ์นะครับ อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณนะ มาติดตั้งให้เรียบร้อย เหลือเซตงานครับ เซตงาน ดูโดยรอบครับ เราติดตั้งโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ให้ ทีมงานนะครับ ทีมงาน เข้าระบบก่อน แล้วก็นำไปทดสอบกัน ครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คุณพ่อแกะนะครับ ก็เตรียมทดสอบนะครับ เรามาดู งานโดยรอบกันก่อนนะครับ อันนี้ชุดดันหน้า JP นะ ช่างต้นมาติดตั้งให้พ่อแกะนะ ที่ตำบลองครักษ์นะพ่อเนาะ อำเภอ
อำเภอบางปะมา
บางปะมาจังหวัดสุพรรณนะ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณพ่อแกะก็เตรียมทดสอบนะครับ ดูงานโดยรอบกันก่อน ของรุ่น LC708 นะครับ ชุดดันหน้า JP ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเตรียมทดสอบกัน คุณพ่อสตาร์ทเลย ลองดู ครับ ทดสอบกันไปครับ หลังติดตั้งเสร็จ ทดสอบกันไปเรื่อยๆครับ ก็เดี๋ยวเตรียมพื้น ทำนาแล้วครับ ในทุ่งของอำเภอบางปะมานะ นี่คุณพ่อแกะก็เตรียมนะติดใบดันเตรียม ไถนาละเก็บงานคันไร่คันนาครับ ไม่ต้องเสียเวลาหาคนมาปั้นครับ อันนี้ มีใบดันแล้วก็ดันแต่ง คันนาได้เลย ก็ให้คุณพ่อทดสอบนะครับ มีปัญหาอะไรแก้ไขจะได้แก้ไขได้เลย 47คุณพ่อได้มานานแล้วครับถึงเวลาติดตั้งใบดันสักที คุณพ่อแกรับเหมาด้วยครับจะได้ไปใช้ประโยชน์ในงาน รับเหมา แล้วก็มาทำนาของแก ครับอันนี้ ก็ เทสกันไป ครับสำหรับท่านใดนะครับมองหาใบมีดดินหน้านะครับติดรถไถคูโบต้าหรือเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ ติดต่อช่างต้นได้นะครับที่เบอร์ 0825091725 นะครับ อีกทั้งช่างต้นยังมีอีก2ช่องทางให้ติดตามกันคือทางเพจ Facebook ใบมีดดันดินหน้า JP และเครื่องตัดหญ้า JP นะครับ จะมีผลงานอัปเดตในเฟซเรื่อยๆครับ และอีกหนึ่งช่องทางครับช่องทางเป็นคลิปวิดีโอจะเป็นผลงานที่ช่างต้นออกไปติดตั้งงานข้างนอกและทำคลิปวิดีโอให้ ท่านดูเพลินๆนะครับ search คำว่าช่างต้น JP นะ เมื่อเห็นแล้ว กด Subscribe นะครับหรือกดติดตาม จะมีผลงานใหม่ๆ ที่ช่างต้นติดตั้งให้ท่านได้ดูอีกมากมายเลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ช่างต้นขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม